เงินกระดาษหรือตัวเลขในบัญชีธนาคารของคุณ อาจไม่มีความหมายอีกต่อไป เมื่อสิ่งที่คุณต้องการที่สุดในนาทีนี้ ไม่ใช่รถสปอร์ตหรูหรือตึกราคา แต่มันคือแป้งสักถุง หรืออาหารสักมื้อเพื่อให้อยู่รอด คุณรู้ไหมว่า ตอนนี้มหาเศรษฐีน้ำมันอย่างซาอุดิอาระเบียกำลังตื่นตระหนก ไม่ใช่เพราะราคาน้ำมันตกต่ำ แต่เป็นเพราะความจริงที่น่าสะพรึงกลัวข้อหนึ่ง ในวันที่โลกวิกฤต เงินมหาศาลแค่ไหนก็เสกอาหารขึ้นมาไม่ได้ วันนี้ผมจะพาคุณไปเปิดโปงเบื้องหลังการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ที่สุดในรอบทศวรรษ เมื่อมหาอำนาจตะวันออกตัดสินใจเทหมดหน้าตัก เปลี่ยนยุทธศาสตร์ชาติแบบฉับพลัน และเป้าหมายของพวกเขาดันมาตกอยู่ที่ประเทศเล็กๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นคือประเทศไทย เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องการค้าขายธรรมดา แต่มันคือสงครามแย่งชิงอาหารที่เริ่มต้นขึ้นแล้ว และไทยกำลังยืนอยู่ใจกลางพายุลูกนี้โดยไม่ทันตั้งตัว แต่คำถามที่สำคัญที่สุดคือ ทำไมต้องเป็นมันสำปะหลัง พืชที่คนไทยมองว่าราคาถูกและต้อยต่ำ กลับกลายเป็นทองคำใต้ดินที่เศรษฐีน้ำมันยอมจ่ายไม่อั้นเพื่อแลกมา คำตอบของเรื่องนี้จะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองหัวมันในดินไปตลอดกาล ทำไมประเทศที่ร่ำรวยระดับมหาเศรษฐีน้ำมันอย่างซาอุดีอาระเบีย ถึงต้องกลัวจนอยู่ไม่ติดสุข คำตอบไม่ได้อยู่ที่ราคาน้ำมันในตลาดโลก แต่มันซ่อนอยู่ในจานอาหารของพวกเขาครับ ภายใต้วิสัยทัศน์ซาอุวิชั่น 2030 ของมกุฎราชกุมาร โมฮัมเหม็ดบินซาลมาน หลายคนอาจจะมองเห็นแต่การสร้างเมืองล้ำยุคอย่างนีออม หรือโปรเจกต์ตึกราคา แต่ความจริงที่น่าตกใจคือ หัวใจสำคัญที่ MBS ซ่อนไว้คือ ความมั่นคงทางอาหาร ซาอุดิอาระเบียรู้จุดอ่อนของตัวเองดีที่สุด บทเรียนจากทะเลทราย พวกเขาเคยพยายามฝืนธรรมชาติด้วยการปลูกข้าวสาลีกลางทะเลทราย ผลลัพธ์ที่เจ็บปวดคือการสูญเสียทรัพยากรน้ำใต้ดินอย่างมหาศาล ต้นทุนน้ำแพงเกินกว่าจะแบกรับไหว และมันพิสูจน์แล้วว่าไม่คุ้มค่า ความพยายามถัดมาคือการไล่ซื้อที่ดินในทวีปแอฟริกาเพื่อทำเกษตร แต่พวกเขาก็ต้องเจอกับกำแพงขนาดใหญ่ ความไม่สงบทางการเมืองในพื้นที่ที่ทำให้โครงการต้องหยุดชะงัก ระบบขนส่งที่ล้มเหลว สินค้าเกษตรเน่าเสียก่อนจะถึงมือผู้บริโภค และเมื่อสงครามในยูเครนปะทุขึ้น ตามมาด้วยความขัดแย้งในตะวันออกกลาง คู่ค้าเดิมที่เคยส่งเสบียงให้ก็เริ่มเล่นแง่ หรือส่งของให้ไม่ได้ตามกำหนด วินาทีนั้นเองที่เศรษฐีน้ำมันตระหนักว่า ในวันที่โลกวิกฤต เงินมหาศาลแค่ไหนก็เสกอาหารขึ้นมาไม่ได้ นี่คือสาเหตุที่พวกเขาต้องกางแผนที่โลกใหม่อีกครั้ง และแสงสปอตไลท์ก็สาดส่องลงมาที่ประเทศไทยอย่างจัง แต่ทำไมต้องเป็นไทย และทำไมสินค้าตัวแรกที่พวกเขาเลือก กลับไม่ใช่ข้าว แต่เป็นพืชที่ดูธรรมดาที่สุดอย่างมันสำปะหลัง คำถามที่น่าสนใจที่สุดคือ ในเมื่อโลกนี้มีหลายประเทศที่ปลูกมันสำปะหลังได้ ทำไมเศรษฐีน้ำมันถึงเจาะจงมาที่ประเทศไทย หากดูที่ตัวเลข ไนจีเรียคือประเทศที่ผลิตมันสำปะหลังได้มากที่สุดในโลก หรือถ้ามองมาที่เพื่อนบ้านเราอย่างกัมพูชาหรือเวียดนาม พวกเขาก็มีผลผลิตเหลือเฟือ และที่สำคัญราคาอาจจะถูกกว่าไทยด้วยซ้ำ แล้วทำไมซาอุถึงยอมจ่ายแพงกว่าเพื่อเลือกเรา
คำตอบไม่ได้อยู่ที่การปลูกครับ แต่มันอยู่ที่การส่งมอบและความเชื่อมั่น ซาอุดิอาระเบียเรียนรู้บทเรียนราคาแพงจากการดีลกับบางประเทศในแอฟริกามาแล้ว มีของแต่ไม่มีทาง คุณอาจจะมีผลผลิตมหาศาลในไร่ แต่ไม่มีถนนที่ดีพอจะขนส่งออกมา ระบบที่ล่าช้า เจอระบบราชการที่ยุ่งยากจนของเน่าเสียคาตู้คอนเทนเนอร์ มาตรฐานที่ไม่นิ่ง วันนี้ของดี วันพรุ่งนี้ของแย่ หรือมีการปนเปื้อนสารเคมี แต่สำหรับไทยเรา เรามีสิ่งที่คู่แข่งไล่ตามไม่ทัน ระบบแปรรูปที่แกร่งที่สุดในอาเซียน เรามีโรงงานและลานมันกระจายอยู่ทั่วประเทศ พร้อมเปลี่ยนมันสดให้เป็นแป้งคุณภาพสูงได้ทันที มาตรฐานระดับโลก ผู้ส่งออกไทยมีความเป็นมืออาชีพสูง คุ้นเคยกับกฎระเบียบที่เข้มงวดของญี่ปุ่นและยุโรปมานานหลายสิบปี ความต่อเนื่อง ซาอุมั่นใจได้ว่าสั่งเมื่อไหร่ต้องมีของและคุณภาพต้องเหมือนเดิมทุกล็อต สรุปง่ายๆ คือซาอุไม่ได้ซื้อแค่หัวมันครับ แต่พวกเขากำลังซื้อความสบายใจ พวกเขาต้องการพันธมิตรที่ไว้ใจได้ในวันที่โลกกำลังเข้าสู่ภาวะขาดแคลนอาหาร แต่เดี๋ยวก่อนครับ ทำไมสินค้าตัวแรกที่เขาล็อกเป้าถึงเป็นมันสำปะหลัง พืชที่ดูไม่มีราคาในสายตาใครหลายคน แต่มันซ่อนความลับอะไรไว้ที่ทำให้ซาอุถึงกับต้องขอเปิดดีลลับแสนล้าน หลายคนอาจมองว่ามันสำปะหลังเป็นเพียงพืชไร่ราคาถูก เป็นอาหารของคนยากจน หรือพืชที่ปลูกทิ้งๆขว้างๆตามหัวไร่ปลายนา แต่สำหรับซาอุดิอาระเบียและตลาดโลกในยุคใหม่ สิ่งที่คุณเห็นอยู่นี้ไม่ใช่แค่หัวมัน แต่มันคือทองคำใต้ดินครับ ทำไมพืชธรรมดาธรรมดาถึงมีความหมายมหาศาลขนาดนี้ คำตอบซ่อนอยู่ในแผนการสร้างอาณาจักรปศุสัตว์ของซาอุครับ เป้าหมายใหญ่ ภายใต้วิชั่น 2030 ซาอุกำลังเร่งสร้างฟาร์มขนาดยักษ์ เพื่อผลิตนม เนื้อไก่ และไข่ ให้เพียงพอเลี้ยงคนทั้งประเทศ โจทย์ที่ยากที่สุดคือ การเลี้ยงสัตว์นับล้านตัวต้องใช้อาหารสัตว์จำนวนมหาศาล วิกฤตราคา ปกติแล้วโลกพึ่งพาข้าวโพดหรือถั่วเหลืองจากฝั่งตะวันตก แต่ตอนนี้ราคากำลังพุ่งสูงและผันผวนอย่างหนักจากไฟสงคราม และนี่คือจุดที่มันสำปะหลังไทยเข้ามาเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่อุดรอยรั่วนี้ได้พอดี แหล่งพลังงานที่คุ้มค่า มันสำปะหลังให้คาร์โบไฮเดรตสูง ในราคาที่เข้าถึงได้มากกว่าธัญพืชชนิดอื่น ความทนทานเป็นเลิศ จุดเด่นที่สุดคือมันแปรรูปได้ง่าย และเก็บรักษาได้นานแม้ในสภาพอากาศที่ร้อนระอุของทะเลทราย ความอเนกประสงค์ ไม่ใช่แค่เป็นอาหารสัตว์ แต่แป้งมันสำปะหลังยังเป็นส่วนประกอบสำคัญในอุตสาหกรรมอาหารและพลังงานสะอาดอีกด้วย เมื่อซาอุค้นพบความลับนี้ พวกเขาจึงไม่รอช้าที่จะเปิดดีลครั้งประวัติศาสตร์ แต่คุณรู้ไหมครับว่า ตัวเลข 30,000 ตันที่ถูกเปิดเผยออกมานั้น มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของภูเขาน้ำแข็ง ที่จะเปลี่ยนโฉมเศรษฐกิจไทยไปตลอดกาล เบื้องหลังดีลลับนี้มีอะไรมากกว่าที่คุณคิด ทำไมพวกเขาถึงยอมจ่ายแบบไม่อั้นเพื่อแลกกับแป้งจากไทย ตัวเลข 30,000 ตัน อาจดูเหมือนเป็นตัวเลขการค้าธรรมดาธรรมดาสำหรับคนทั่วไปใช่ไหมครับ แต่ในสายตาของนักวิเคราะห์ระดับโลก นี่คือยอดภูเขาน้ำแข็งของแผนยุทธศาสตร์ ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าเศรษฐกิจไทยไปตลอดกาล ทำไมเงินหลักหมื่นตันถึงถูกเรียกว่าเป็นดีลประวัติศาสตร์ การโยนหินถามทาง 30,000 ตันนี้เปรียบเหมือนก้อนหินนำทาง หรือ Pilot Project เพื่อทดสอบระบบโลจิสติก และความเสถียรของสินค้าไทย หากล็อตนี้ผ่านไปได้ด้วยดี คำสั่งซื้อถัดไปจะไม่ใช่หลักหมื่น แต่จะพุ่งทะยานสู่หลักแสนตัน หรือหลักล้านตันในอนาคตอันไกล อำนาจการซื้อที่ไม่มีขีดจำกัด คุณต้องเข้าใจว่าซาอุดีอาระเบียพร้อมจ่ายไม่อั้น สิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่แค่แป้งมันราคาถูก แต่คือการล็อกเป้าแหล่งทรัพยากรที่ยั่งยืนที่สุดเพื่อความอยู่รอดของคนทั้งประเทศ เงื่อนไขลับที่ไม่มีใครรู้ เบื้องหลังการเจรจานี้ อะไรคือสิ่งที่ทำให้ไทยชนะใจเศรษฐีน้ำมันรายนี้ได้ ไม่ใช่แค่เรื่องคุณภาพสินค้า แต่คือความมั่นใจว่าไทยจะไม่ใช้อาหารมาเป็นอาวุธต่อรองทางการเมืองเหมือนมหาอำนาจขั้วอื่น การขยับตัวของซาอุครั้งนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของพวกเขาคนเดียวครับ เพราะเมื่อพี่ใหญ่ในตะวันออกกลางขยับ น้องๆ อย่างคูเวต กาตาร์หรือ UAE ก็กำลังจับตามองตาเป็นมัน หากโมเดลนี้สำเร็จ ไทยจะกลายเป็นคลังเสบียงส่วนตัวของเศรษฐีน้ำมันทั้งภูมิภาค แต่คำถามที่น่าขนลุกคือ ในขณะที่โอกาสแสนล้านวิ่งเข้าหาเราแรงขนาดนี้ หลังบ้านของไทยเราพร้อมรับมือจริง ๆ หรือ ถ้าพรุ่งนี้ซาอุสั่งเพิ่มเป็น 100,000 ตัน ระบบของเราจะพังพินาศหรือจะพังอาจขึ้นเป็นมหาอำนาจ ก่อนจะไปดูความพร้อมของไทย เราต้องถอยออกมาดูภาพที่ใหญ่กว่านั้น ภาพของสงครามภูมิรัฐศาสตร์ที่กำลังบีบให้ซาอุต้องหนีตายมาหาเรา เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมมันสำปะหลังไทยถึงกลายเป็นสินค้าความมั่นคงระดับชาติของซาอุ เราต้องถอยออกมามองภาพที่ใหญ่กว่านั้นครับ ภาพของโลกที่กำลังลุกเป็นไฟ และกับดักภูมิรัฐศาสตร์ที่กำลังบีบคอพวกเขาอยู่ เหตุผลที่ซาอุเลือกไทยในช่วงเวลานี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันคือการหนีตายครับ วิกฤตหน้าบ้าน ลองดูที่ทะเลแดง เส้นเลือดใหญ่ของการขนส่งโลกที่เป็นหน้าบ้านของซาอุสิครับ ตั้งแต่ปี 2022 ทะเลแห่งนี้กลายเป็นสมรภูมิเดือด มีการโจมตีเรือสินค้าอย่างต่อเนื่อง อัมพาตทางการค้า สงครามที่ยืดเยื้อทำให้เส้นทางขนส่งอาหารจากยุโรปและตะวันตกที่จะเข้าสู่ตะวันออกกลาง กลายเป็นอัมพาต ค่าระวางเรือพุ่งสูงขึ้นแบบก้าวกระโดด และความเสี่ยงที่เรือจะถูกยึดหรือจมลงมีอยู่ทุกนาที ซาอุตระหนักทันทีว่าหากยังพึ่งพาการนำเข้าจากฝั่งตะวันตกเพียงอย่างเดียว วันหนึ่งพวกเขาอาจจะอดตายเพราะเรือเข้ามาไม่ได้ ทางออกเดียวคือการหันหน้าไปทางตะวันออกหรือ East Policy นั่นคือที่มาว่าทำไมประเทศไทยซึ่งตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่ปลอดภัยกว่า และมีเส้นทางเดินเรือที่เชื่อมต่อผ่านมหาสมุทรอินเดีย จึงกลายเป็นทางรอดใหม่ที่พวกเขาต้องรีบคว้าไว้ ที่สำคัญที่สุด ในเกมระดับโลกนี้ ซาอุต้องการพันธมิตรที่ไว้ใจได้ ใครล่ะ ที่จะไม่ใช้อาหารมาเป็นอาวุธต่อรองทางการเมืองกับพวกเขาคำตอบในสมการนี้ชี้ชัดมาที่ประเทศไทย ประเทศที่วางตัวเป็นกลางในเวทีโลกมาตลอด แต่การหนีจากฝั่งตะวันตกมาหาไทย ซาอุต้องเจอกับเจ้าพ่ออีกรายที่คุมตลาดมันสำปะหลังไทยอยู่ก่อนแล้ว นั่นคือพญามังกรจีน ศึกชิงทรัพยากรบนแผ่นดินไทยกำลังจะดุเดือดขึ้นอีกหลายเท่าเลยครับ
คุณลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าหน้าบ้านของคุณที่เป็นถนนสายหลัก จู่ๆก็กลายเป็นสมรภูมิรบที่มีการยิงถล่มกันทุกวัน คุณจะยังกล้าออกไปซื้อของปากซอยไหม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับทะเลแดง เส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงซาอุดิอาระเบียครับทำไมทะเลแดงถึงกลายเป็นฝันร้ายที่ซาอุอยากตื่น สมรภูมิเดือด ตั้งแต่ปี 2022 ทะเลแห่งนี้กลายเป็นพื้นที่อันตรายจากการโจมตีเรือสินค้าอย่างต่อเนื่อง ค่าใช้จ่ายที่พุ่งกระฉูดถึง 3-4 เท่าในชั่วพริบตา ไม่มีใครกล้าการันตี ในเวลานี้ไม่มีบริษัทเดินเรือไหนกล้ายืนยันว่าเรือขนส่งอาหารจะไปถึงปลายทาง โดยไม่ถูกยึดหรือถูกจมลงสู่ก้นทะเล สถานการณ์นี้บีบให้ซาอุต้องเผชิญกับภาวะอัมพาตทางเสบียง เส้นทางขนส่งจากยุโรปและตะวันตกถูกตัดขาด หากพวกเขาไม่หาแหล่งอาหารใหม่ที่ปลอดภัยกว่า วันหนึ่งคนทั้งประเทศอาจต้องเผชิญกับความหิวโหย และนี่คือเหตุผลที่ประเทศไทยกลายเป็นคำตอบที่ใช่ที่สุดในเวลานี้ครับ
ทางรอดผ่านมหาสมุทรอินเดีย การขนส่งจากไทยไปยังซาอุ สามารถวิ่งผ่านมหาสมุทรอินเดียเข้าสู่ท่าเรือฝั่งตะวันออกของซาอุดีอาระเบียได้ โดยไม่ต้องเสี่ยงตายในทะเลแดง จุดยุทธศาสตร์ที่ปลอดภัย ไทยตั้งอยู่ในจุดที่ห่างไกลจากความขัดแย้งในตะวันออกกลางและยุโรปทำให้เสถียรภาพในการส่งมอบสินค้ามีสูงกว่าคู่ค้าฝั่งตะวันตกอย่างมาก ซาอุยอมจ่ายไม่อั้นเพื่อซื้อทางรอดนี้ครับ แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้น เพราะในขณะที่ซาอุกำลังเดินเข้าหาไทย พญามังกรจีนที่คุมตลาดมันสำปะหลังไทยมานับทศวรรษก็เริ่มขยับตัวเช่นกัน ศึกชิงทองคำใต้ดินระหว่างมหาอำนาจเก่าและผู้เล่นใหม่กระเป๋าหนักกำลังจะทำให้แผ่นดินไทยลุกเป็นไฟในแง่ของสงครามราคา ในโลกของการค้ามันสำปะหลังไทยมีเจ้าพ่อเพียงรายเดียวที่ทุกคนรู้จักดี นั่นคือประเทศจีนครับ คุณรู้ไหมว่าที่ผ่านมาผลผลิตเกือบ100%ของไทย ถูกส่งออกไปยังจีนแทบทั้งสิ้น จีนไม่ได้ซื้อไปกินเปล่านะครับ แต่เอาไปทำทุกอย่างตั้งแต่แอลกอฮอล์แป้งมันจนถึงอาหารสัตว์ แต่จู่ๆวันนี้กฎของเกมก็เปลี่ยนไป เมื่อมหาเศรษฐีน้ำมันอย่างซาอุดิอาระเบียกระโดดลงสนามมาเป็นผู้เล่นใหม่ที่มีกระเป๋าหนักไม่แพ้กัน เป้าหมายของจีนต้องการของเท่าเดิมเพื่อรักษาอุตสาหกรรมในประเทศ ความต้องการของซาอุต้องการของเพิ่มขึ้นมหาศาลเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารตาม Vision 2030 ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ ในขณะที่มหาอำนาจสองขั้วกำลังแย่งชิงกัน ผลผลิตในไทยกลับลดน้อยลงจากปัญหาภัยแล้ง เมื่อความต้องการพุ่งสูงแต่ของมีจำกัด สมการนี้มีคำตอบเดียวคือ สงครามราคาที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ซาอุไม่ได้มาเล่น ๆ นะครับ พวกเขามาพร้อมกับคำสั่งซื้อระดับความมั่นคงแห่งชาติ การที่ซาอุพยายามสร้างสายตรงกับไทยโดยไม่ผ่านคนกลาง คือการส่งสัญญาณชัดเจนว่า พวกเขาต้องการลดอิทธิพลของจีนในห่วงโซ่อาหารของตนเอง คำถามที่น่าตื่นเต้นคือ ไทยจะวางตัวอย่างไร ระหว่างลูกค้าเก่าที่ผูกพันกันมานานอย่างจีน กับลูกค้าใหม่กระเป๋าตุงที่พร้อมเปย์ไม่อั้นอย่างซาอุดิอาระเบีย ใครจะเป็นผู้ชนะในศึกชิงทองคำใต้ดินครั้งนี้ แต่ในขณะที่มหาอำนาจกำลังสู้กัน มีผู้หญิงแกร่งคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังการเปิดประตูบานนี้ เธอคือใคร และเธอใช้วิธีไหนทำให้เศรษฐีน้ำมันยอมสยบกับสินค้าเกษตรไทย
ในมหากาพย์การค้าระดับโลก เรามักจะได้ยินแต่ชื่อของนายกรัฐมนตรี หรือรัฐมนตรีที่บินไปเซ็นสัญญา แต่ความจริงแล้ว ดีลประวัติศาสตร์มักไม่ได้เกิดบนโต๊ะเจรจาทางการทูตที่เคร่งเครียด แต่เกิดจากความเชื่อใจระหว่างคนทำงานตัวจริงครับ ท่ามกลางกระแสข่าวดีลแสนล้าน มีชื่อหนึ่งที่ถูกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่าในวงใน เธอไม่ใช่ตัวแทนจากภาครัฐ แต่เป็นผู้เชื่อมแผ่นดินหรือ The Bridge Builder เธอคือคุณศุภจีสุธรรมพันธ์ ทำไมต้องเป็นเธอ และทำไมภาคเอกชนไทยถึงกลายเป็นกุญแจดอกสำคัญที่ไขประตูสู่ซาอุดีอาระเบียได้สำเร็จ ความเร็วคือหัวใจ ซาอุยุคใหม่ภายใต้ Vision 2030 ไม่ชอบรอ
เสือชีต้า vs เต่า ระบบราชการระหว่างประเทศมักเต็มไปด้วยขั้นตอนที่ยุ่งยากและล่าช้าเหมือนเต่าคลาน แต่ซาอุต้องการเสือชีต้าที่วิ่งได้ทันทีและให้ผลลัพธ์เดี๋ยวนี้ คุณสุภจีและภาคเอกชนไทยเข้าไปเติมเต็มช่องว่างนี้ด้วยความเป็นมืออาชีพครับ สิ่งที่คุณต้องรู้คือ ตะวันออกกลางเป็นภูมิภาคที่ให้ค่ากับความสัมพันธ์ส่วนบุคคลสูงมากครับ พวกเขาไม่ได้ซื้อของจากประเทศ แต่พวกเขาซื้อจากคนที่เขาไว้ใจ การพิสูจน์ให้เห็นว่าภาคเอกชนไทยมีโรงงานจริง มีของจริง และส่งมอบได้จริง คือสิ่งที่ซาอุมองหา นี่คือสูตรสำเร็จใหม่ คือเอกชนนำ รัฐหนุน แต่คุณครับ เมื่อประตูบานใหญ่เปิดออก ลมพายุลูกใหม่ก็พัดเข้ามาด้วย ความสำเร็จในการดึงเงินซาอุกำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ให้กับคนในบ้าน โดยที่เราไม่ทันตั้งตัว เตรียมตัวรับแรงกระแทกครับ เพราะดีลที่ทำให้เราดีใจในวันนี้ อาจกลายเป็นระเบิดเวลาสำหรับกระเป๋าเงินของคุณ ในขณะที่ข่าวดีลแสนล้านกำลังถูกตีพิมพ์หรูหราบนหน้าหนังสือพิมพ์ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงที่ลานมันและหน้าโรงงานทั่วประเทศ สงครามได้ระเบิดขึ้นแล้วครับ มันคือสงครามที่ไม่มีปืน ไม่มีระเบิด มีแต่ราคาที่พุ่งทะยานจนน่าตกใจ ทันทีที่ข่าวซาอุหลุดออกมา ตลาดมันสำปะหลังไทยที่กำลังเปราะบางอยู่แล้ว ก็เกิดอาการช็อกทันที ทำไมถึงเปราะบาง ธรรมชาติเล่นตลก ปีนี้เราเจอภัยแล้งที่รุนแรง ผลผลิตมันสำปะหลังหายไป 20-30% ของน้อยแต่คนแย่งเยอะ นี่คือสูตรสำเร็จของความโกลาหลครับ ลองจินตนาการดูนะครับ มันสำปะหลังไม่ใช่แค่ของส่งออก แต่มันคือเส้นเลือดใหญ่ของ3อุตสาหกรรมยักษ์ในบ้านเรา โรงงานแป้งมันที่ต้องเดินเครื่องตลอดเวลา โรงงานเอทานอลที่ผลิตเชื้อเพลิงให้รถของคุณวิ่ง อุตสาหกรรมอาหารสัตว์ที่แปลเป็นเนื้อหมู เนื้อไก่บนโต๊ะอาหารของเรา ปกติแค่พี่จีนเหมาคนเดียวเราก็ผลิตไม่ทันแล้ว แต่วันนี้มีเศรษฐีซาอุถือเงินสดเดินเข้ามาขอแบ่งเค้กชิ้นใหญ่ด้วย ผลที่ตามมาคือการแย่งชิงวัตถุดิบที่ดุเดือดที่สุดในรอบปี คำถามคือใครได้ใครเสีย เกษตรกร ราคาดีจริง แต่ถ้าในไร่ไม่มีของให้ขุดเพราะแล้ง รายได้ก็อาจจะเท่าเดิมหรือแย่กว่าเดิม ผู้บริโภคคือพวกเรา หากโรงงานอาหารสัตว์ต้นทุนพุ่ง คุณคิดว่าราคาเนื้อหมูเนื้อไก่ในตลาดจะเท่าเดิมไหม หากโรงงานเอทานอลต้นทุนสูงขึ้น ราคาแก๊สโซฮอล์ในหน้าปั๊มจะเป็นอย่างไร
นี่คือ domino effect ที่จุดชนวนจากทะเลทรายซาอุ แต่แรงสั่นสะเทือนส่งมาถึงจานข้าวของคุณโดยไม่รู้ตัว และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นครับ เพราะถ้าเราแก้ปัญหาคอขวดสำคัญอย่างหนึ่งไม่ได้ ต่อให้มีออเดอร์แสนล้าน เราอาจจะตายน้ำตื้นอยู่ที่หน้าบ้านเราเอง คอขวดที่ว่านั้นคืออะไร และทำไมมันถึงเป็นฝันร้ายของการส่งออกไทย
การมีของคือเรื่องหนึ่งครับ แต่การส่งของไปให้ถึงมือลูกค้าอีกซีกโลกคือหนังคนละม้วนเลย ลองหลับตาจินตนาการตามผมนะครับ ถ้าปีหน้าซาอุสั่งเพิ่มเป็น 100,000 ตัน ปริมาณขนาดนี้ต้องใช้รถพ่วง 18 ล้อประมาณ 3,000 ถึง 4,000 คัน หากเอารถเหล่านี้มาจอดต่อกัน แถวจะยาวตั้งแต่กรุงเทพไปจนถึงอยุธยาเลยครับ คำถามที่ท้าทายที่สุดไม่ใช่เราปลูกทันไหม แต่คือถนนเราจะพังไหม และท่าเรือเราจะแตกหรือเปล่า เราภูมิใจเสมอว่าท่าเรือแหลมฉบังดีที่สุดในอาเซียน แต่ความจริงคือท่าเรือไม่ได้มีไว้ขนมันสำปะหลังอย่างเดียวครับ เราต้องแย่งพื้นที่กับรถยนต์ส่งออก ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ และสินค้าอุตสาหกรรมอีกสารพัด หากเกิดคอขวดที่ท่าเรือ ความล่าช้า เรือต้องรอเทียบท่า ของกองค้างที่ลาน หายนะของคุณภาพ เมื่อของกองไว้นาน ความชื้นจะขึ้น เชื้อราจะมา และนั่นคือสิ่งที่ซาอุซีเรียสที่สุด เรายังพึ่งพาแดดในการตากมันเป็นหลัก ถ้าฝนตกคือจบข่าวครับ ในขณะที่คู่แข่งอย่างเวียดนาม เขาเริ่มลงทุนเรื่องไซโลและเตาอบแห้งอุตสาหกรรมที่ทำงานได้ 24 ชั่วโมงไปไกลแล้ว หากเรายังไม่รีบแก้คอขวดนี้ สัญญาแสนล้านที่ฝันหวานไว้ อาจจะหลุดลอยไปอยู่ในมือเพื่อนบ้านทันที แต่คุณอย่าเพิ่งถอดใจครับ เพราะถ้าเราผ่านด่านหินเรื่องโลจิสติกไปได้ ซาอุยังมีเมนูรับแขกอีกเพียบ ที่อยากให้ไทยเป็นคนเสิร์ฟ มันไม่ใช่แค่เรื่องแป้งมันอีกต่อไป แต่มันคือขุมทรัพย์ฮาลาลที่ใหญ่กว่าเดิมหลายเท่า ถ้าคุณคิดว่าดีลมันสำปะหลัง 30,000 ตันคือเรื่องใหญ่แล้ว ผมบอกเลยว่านั่นเป็นเพียงแค่อาหารเรียกน้ำย่อยเท่านั้นครับ สิ่งที่ซาอุดิอาระเบียกำลังมองหาจริง ๆ คืออาหารจานหลักชุดใหญ่ที่จะหล่อเลี้ยงคนทั้งประเทศ คุณรู้ไหมครับว่าซาอุดิอาระเบียและกลุ่มประเทศอ่าวอาหรับ หรือ GCC ต้องนำเข้าอาหารมากกว่า 80%ของที่พวกเขาบริโภค และพวกเขากำลังมองหาครัวแห่งใหม่ ที่สะอาด ปลอดภัย และมีของเติมให้ตลอดเวลา ซึ่งประเทศไทยมีศักยภาพที่จะเป็นครัวนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด กุญแจดอกสำคัญที่จะไขตู้เซฟแสนล้านนี้ คือคำว่าฮาลาลครับ จุดแข็งที่หาตัวจับยาก ไทยเราเป็นประเทศที่ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลามเป็นหลัก แต่กลับเป็นผู้ส่งออกอาหารฮาลาลระดับท็อปของโลก ความไว้ใจที่สะสมมานาน นี่คือแต้มต่อที่ทำให้ซาอุมั่นใจในสินค้าจากไทย หากดีลมันสำปะหลังไปได้สวย สินค้าตัวต่อไปที่จะขึ้นเครื่องบินไปซาอุคืออะไรบ้าง ข้าวหอมมะลิไทย เพื่อไปอยู่ในจานข้าวหมกอาหรับชั้นเลิศ ไก่เนื้อแปรรูปที่ไทยมีความเชี่ยวชาญระดับโลก ผลไม้ไทยไม่ว่าจะเป็นทุเรียน มะม่วง หรือมังคุด ที่เศรษฐีตะวันออกกลางโปรดปราน อาหารกระป๋อง เช่นทูน่าและสับปะรด ที่เก็บไว้ได้นานในสภาพอากาศร้อน
แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นกว่า คือรูปแบบการค้าที่กำลังจะเปลี่ยนไปครับ ในอนาคตเราอาจไม่ได้เห็นแค่การซื้อมาขายไป แต่จะเป็นการร่วมทุน
ลองจินตนาการถึงกองทุนความมั่นคงของซาอุ มาลงทุนสร้างโรงงานแปรรูปในไทย หรือทำ contract farming ระดับชาติที่รับประกันราคากับเกษตรกรไทยโดยตรง นี่คือการยกระดับสู่การเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ ที่จะทำให้สถานะของไทยมั่นคงกว่าเดิมหลายเท่า แต่ก่อนจะฝันหวานไปถึงจุดนั้น เราต้องยอมรับความจริงว่าเพื่อนบ้านของเราก็ไม่ได้นั่งดูอยู่เฉยๆครับ สงครามการเกษตรยุคใหม่กำลังจะวัดกันที่เทคโนโลยี ใครช้ากว่า ตลาดนี้หลุดมือแน่นอน เรากำลังยืนอยู่บนทางแยกสำคัญครับ ยุคของการปลูกข้าวหรือมันสำปะหลังตามมีตามเกิด ได้จบลงแล้วอย่างสิ้นเชิง หากเราอยากจะเป็นมหานครอาหารแห่งตะวันออกกลาง เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดจากชาวนาผู้ปลูกข้าว มาเป็นผู้จัดการความมั่นคงอาหารโลกให้ได้ครับทำไมต้องรีบ เพราะในขณะที่เรากำลังดีใจกับดีลแสนล้าน เพื่อนบ้านเราอย่างเวียดนามและกัมพูชาไม่ได้นั่งดูอยู่เฉยๆครับ เวียดนามที่น่ากลัว พวกเขาเริ่มเร่งพัฒนาเทคโนโลยีการเกษตรแบบก้าวกระโดด จุดอ่อนของไทยเรายังพึ่งพาแดดในการตากมัน ถ้าฝนตก ความชื้นสูง แป้งต่ำ ซาอุตีกลับสินค้าทันทีครับ คู่แข่งที่พร้อมกว่า หากเวียดนามส่งของได้เร็วกว่า แห้งกว่า และที่สำคัญคือราคาถูกกว่า เพราะเขามีต้นทุนการผลิตต่อไร่ที่ต่ำกว่า สัญญาแสนล้านที่เราฝันไว้อาจจะหลุดลอยไปในพริบตา คำตอบเดียวของเรื่องนี้คือ Smart Farming หรือเกษตรแม่นยำครับ เพิ่มผลผลิตต่อไร่ ใช้เทคโนโลยีและข้อมูลเพื่อทำให้มันสำปะหลังหัวใหญ่ขึ้น และมีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงขึ้น ลดต้นทุน บริหารจัดการปุ๋ยและน้ำอย่างแม่นยำ ไม่ใช่ทำแบบสุ่มเหมือนในอดีต เทคโนโลยีการเก็บรักษา เราต้องมีไซโลและเตาอบอุตสาหกรรมที่รองรับการผลิตได้ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อการันตีคุณภาพให้ซาอุมั่นใจ จำไว้ว่าครับ ความมั่นคงทางอาหารรอไม่ได้ ถ้าเรามัวแต่ช้าหรือมัวแต่เล่นแง่โกงราคา ซาอุก็พร้อมจะย้ายครัวไปที่อื่นทันที แล้วเราต้องทำอย่างไรต่อ ในตอนหน้าผมจะกางพิมพ์เขียวความสำเร็จ 3 ข้อ ที่รัฐบาลและพวกเราต้องเริ่มทำเดี๋ยวนี้ครับ เพื่อไม่ให้โอกาสทองครั้งนี้กลายเป็นเพียงฝันสลาย เราเดินทางมาไกลมากครับ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ของดีลมันสำปะหลัง 30,000 ตัน วันนี้ความจริงปรากฏชัดเจนแล้วว่าซาอุดิอาระเบียไม่ได้แค่มาซื้อของ แต่พวกเขากำลังซื้ออนาคต และหากไทยสอบผ่าน รางวัลที่รออยู่คือการยกระดับสู่การเป็น food superpower ที่ทั่วโลกต้องเกรงใจ นี่คือพิมพ์เขียวความสำเร็จ 3 ข้อที่เราต้องเริ่มทำเดี๋ยวนี้ครับ 1. รัฐต้องกล้าลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน เราจะรับออเดอร์แสนตันท่ามกลางระบบที่ติดขัดไม่ได้ครับ รัฐบาลต้องเร่งขยายขีดความสามารถของท่าเรือแหลมฉบัง และที่สำคัญที่สุดคือการแก้ปัญหาน้ำอย่างยั่งยืน เพราะถ้าไม่มีน้ำก็ไม่มีมัน และไม่มีระบบชลประทานที่แม่นยำ เราก็จะแพ้ในสงครามราคาในที่สุด
2. เอกชนต้องรวมพลัง ไม่ใช่ตัดราคากันเอง สิ่งที่ซาอุกลัวที่สุดคือความไม่แน่นอน สมาคมผู้ส่งออกและโรงงานต้องจับมือกันสร้างมาตรฐานกลางที่แข็งแกร่ง อย่าแข่งกันลดราคาจนเจ็บตัว แต่จงแข่งกันที่นวัตกรรมและการส่งมอบที่ตรงเวลา เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือในระดับโลก 3. เกษตรกรต้องปรับตัวสู่ Smart Farming ยุคของการปลูกตามมีตามเกิดจบลงแล้วครับ เราต้องใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มผลผลิตต่อไร่และลดต้นทุนให้ได้ เพราะถ้าต้นทุนเราสูงกว่าเวียดนามเมื่อไหร่ ตลาดซาอุนี้จะหายไปทันทีในพริบตา โลกกำลังจัดระเบียบใหม่ และในวันที่เงินเฟ้อพุ่งสูง อาหารขาดแคลน ประเทศที่มีเสบียงในมือคือประเทศที่มีอำนาจครับ ไทยเรามีทุกอย่างที่โลกต้องการ ทั้งดินที่อุดมสมบูรณ์ ภูมิปัญญา และมิตรประเทศที่ไว้ใจเรา ตอนนี้เหลือเพียงอย่างเดียวครับ คือวิสัยทัศน์และการลงมือทำอย่างจริงจัง แต่ก่อนจะจบ มีคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด และมันอาจจะเป็นคำตอบที่ตัดสินว่าคุณจะรอดหรือรวยในกระแสนี้หรือไม่ ท้ายที่สุดนี้ครับ ดีลซาอุครั้งนี้เป็นเพียงแค่ปฐมบทหรือจุดเริ่มต้นเท่านั้นครับ ประตูบานใหญ่ได้เปิดออกแล้ว และโลกกำลังจดจำไทยในฐานะมหาอำนาจทางอาหารที่ทุกคนต้องเกรงใจ เราไม่ได้แค่ขายแป้งมัน แต่เรากำลังขายความอยู่รอดให้กับภูมิภาคที่ร่ำรวยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก รางวัลของสงครามครั้งนี้ไม่ใช่แค่เม็ดเงินมหาศาล แต่มันคือการยกระดับชีวิตของเกษตรกรไทย และสถานะของประเทศไทยบนเวทีโลกอย่างยั่งยืน คำถามสุดท้ายที่ผมอยากทิ้งไว้ให้คุณคิด คุณคิดว่าไทยเราพร้อมหรือยังที่จะเป็นครัวของโลกอย่างแท้จริงหรือ หรือเรายังมีจุดอ่อนไหนที่ต้องรีบแก้ก่อนที่เพื่อนบ้านจะแซงหน้าไป พิมพ์ความคิดเห็นของคุณมาแลกเปลี่ยนกันด้านล่างนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ เพราะเสียงของคุณอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิด หากคุณไม่อยากพลาดการวิเคราะห์เศรษฐกิจระดับโลกที่เจาะลึกและทันสถานการณ์แบบนี้ กด subscribe เพื่อติดตามเรา กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดโอกาสทองในคลิปถัดไปครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ